ครับกับสวัสดีครับ วันนี้จะมาว่าพระคาถาชุบตัวนะครับ ก่อนจะว่าคาถาก็ต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบนะครับ แล้วก็ว่านะครับ พุทธนิมิตตัง นะครับ สั้นๆนะครับ พระคาถาสำคัญบทนี้เป็นการชุบตัวผู้บริกรรมภาวนานั่นเอง วิธีปฏิบัตินะครับ จะต้องจัดหาดอกบัวมา3ดอก เอาบาตรใส่น้ำสะอาดมา3บาตร จัดการเอาดอกบัวใส่ลงไป บาตรละ1ดอกนะครับ จัดการบริกรรมภาวนาด้วยสมาธิจิตมั่นคง เพื่อความขลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น ในการบริกรรมจะต้องบริกรรม ไปเรื่อยๆจนฝ่าดอกบัว ที่ลอยอยู่ในน้ำจะบานออกมานะครับ เอาน้ำในบาตรไปอาบได้ทันที ท่านว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคลมากมาย เป็นการทุบตัวอย่างวิเศษ สิ่งอะไรที่ไม่ดีไม่เป็นมงคลก็จะเหือดหายไปหมด อนาถานหายไปเพราะความขลังของพระคาถานี้จะเข้าไปขับไล่ทำให้ตัวของผู้บริกรรมภาวนาผุดผ่องขึ้น ปราศจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวงนะครับ ก็เป็นพระคาถาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจดไว้ใต้คลิปนะครับ ก็โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ยังมีคาถาอีกมากมาย ที่ให้ชมและได้ฟังกันเป็นความรู้นะครับ ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้อง ฟังไม่ต้องดูไม่ต้องจดนะครับ เพราะมีคนใช้ได้ผลกันมามากมาย นะครับ ก็ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ทุกคนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ